สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2565 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของอาจารย์สุภโชค 21 ใบนี้เป็นแนวทางสอนอบนครับ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า 2 ตำแหน่ง 2 ตัวเลยครับทุกท่าน ของอาจารย์มี 9 เข้าหลัก 10 แล้วก็ 6 เข้าหลักหน่วยนะครับหวยออก 196 2 งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าอยู่นะครับ งวดถัดไปนั้นของอาจารย์มี 2 เข้าหลักหน่วยนะครับ แถม 0 ซึ่งเป็นหลักร้อยติดมาด้วยทุกท่าน 2 งวดที่ผ่านมาก็จะประมาณนี้เนาะ งวดใหม่ของอาจารย์คือใบฝั่งทางขวามือครับ เลขเด่นสอนอบนของอาจารย์ได้ 1 3 4 5 ทุกท่าน 1 3 4 5 ใครรอข้อมูลสอนอบนพื้นดำ มารับไปครับมาแล้วใบเต็มก็จะประมาณนี้ ถัดมาครับเป็นแนวทางสอนอบนพื้นสีขาว 16/6 ทุกท่านใบนี้เป็นแนวทางงวดใหม่ เลขเด่นของอาจารย์มี 2 4 5 8 ทุกท่าน 2 4 5 8 งวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดของอาจารย์หลุดไปนะครับ งวดใหม่นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นสูตร น่าจะเป็นสูตรใหม่ของอาจารย์ทุกท่าน ตามนี้เนาะใบนี้สอนอบนพื้นขาว ถัดมาก็จะเป็นแนวทางสอนอบนรูปมะเขือเทศนะครับงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า 9 ทุกท่าน ก็คือใบนี้ งวดใหม่ของอาจารย์คือใบด้านบนครับ 16/6 เลขเด่นสอนอบนของอาจารย์ได้ 0 4 6 8 ทุกท่าน 0 4 6 8 ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับคุณผู้ชม แคปหน้าจอนำไปดึงตัวเด่นกันดูครับ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางสอนอล่างพื้นสีดำสถิติ 3 งวดหลังสุด ของอาจารย์เข้า มาทั้ง 2 ตำแหน่ง 2 ตัวเลยนะครับทุกท่าน ไล่เรียงกันดูได้นะครับซ้ายมืองวดที่ออก 09 ก็มา 2 ตัว งวดที่ออก 06 ก็มา 2 ตัวล่าสุดทุกท่าน หวยออก 02 ก็มา 2 ตัวนะครับ งวดใหม่ของอาจารย์คือใบนี้ครับ เลขเด่นสอนอล่างของอาจารย์มี 1 2 3 4 8 ทุกท่าน 5 ตัวครับ 1 2 3 4 8 ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับสอนอล่างพื้นดำ ถัดมาก็จะเป็นแนวทาง สอนอล่างพื้นสีขาวทุกท่าน งวดที่ผ่านมาของอาจารย์หลุดไปครับของอาจารย์ไม่มี02คือใบนี้ แต่ว่า4งวดก่อนหน้านั้นของอาจารย์เข้าทุกงวดนะครับมาหลุดงวดที่5งวดใหม่นี้จะกลับมาเดินต่อไหม รอลุ้นกันครับเลขสอนอล่างงวดใหม่ของอาจารย์ ได้1459ทุกท่าน1459จัดไปครับ subachok 21ต่อมาครับตารางคู่โต๊ดบนงวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า2ชุด มี16แล้วก็มี96งวดใหม่ของอาจารย์คือใบด้านบนทุกท่าน 16/6 ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับแคปหน้าจอเอาไปดึงตัวเด่นกันดูทุกท่าน ตารางคู่โต๊ดบน ต่อมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางของอาแปะประมาณนี้ อาจารย์มีแนวทาง10บนชนมาให้ครับ เลขเด่นของอาจารย์ก็มี2 4 5 7 8 9ทุกท่าน ทั้งหมดก็6ตัวนะครับ หลัก10บนชน2 4 5 7 8 9วันที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ เอา10บนของอาจารย์ไปแล้ว ก็เอาข้อมูล หน่วยบนของอาจารย์ไปด้วย หน่วยบนของอาจารย์ได้2 3 4 7 8ทุกท่าน2 3 4 7 8วันที่อยู่ตรงนี้ครับ แนวทางของแปะประมาณนี้10บนแล้วก็หน่วยบน ต่อมาครับไปนี้จะเป็นแนวทางของ แอดรัชชนกมีโชค อาจารย์มีแนวทาง เด่นล่างไทยมาให้ครับ เลขเด่นงวดใหม่ของอาจารย์อยู่ด้านล่างได้3 4 5ตรงนี้ทุกท่าน3 4 5สถิติคุณผู้ชมต้องพิจารณาดูเอานะครับ อาจารย์ก็มีแนวทางสลากกินแบ่งมาให้ด้วยนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขท้ายก็38ทุกท่าน ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกันหรือเปล่านะครับมี5730แล้วก็92แนวทางของแอดรัชนกมีโชคครับเด่นล่างไทย ต่อมาครับเป็นข้อมูลรันดาวของแอดเก้ทุกท่าน วิ่งล่าง อาจารย์บอกว่าเด่น8รอง1นะครับเด่น8รอง1ผิดถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับงวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดของอาจารย์หลุดไปนะครับทุกท่าน งวดใหม่ก็ใบนี้เลย ต่อมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางของอาจารย์เอกสิทธิ์ครับ ช่วยผมหาค่า x ด้วยนะ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า2ตัวเลยนะครับหลัก10ของอาจารย์เข้าตรงตามตำแหน่งอยู่นะครับมี0แถม2ซึ่งเป็นข้อมูลตำแหน่งหลัก หน่วยมาด้วยนะครับทุกท่าน ก็มี02เลยเนาะ งวดที่ผ่านมา งวดใหม่ของอาจารย์คือใบนี้ทุกท่าน16มิยอ หลัก10ล่างของอาจารย์ได้173ทุกท่าน173แนวทางของอาจารย์เอกสิทธิ์ครับใบเต็มก็จะประมาณนี้ ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ต่อกฤษณะ อาจารย์มีแนวทาง10หน่วยล่างมาให้ทุกท่าน ก็สูตรได้8กับ3นะครับจับเข้าคู่กันแล้วก็ได้8 3ชุดเดียว ถ้าตามแนวทางของอาจารย์ก็อย่าลืมตีตั๋วไปกลับนะครับ ต่อมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางของอาจารย์ประกอบครับทุกท่าน ผิดถูกขออภัยด้วยครับ ดูแล้วจะเป็นชุดที่อาจารย์เน้นมาให้ครับชุด3ตัวก็8 5 9 2ตัวมี8 5 5 9แล้วก็8 9ทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ประกอบ วันที่อยู่ด้านบนนะครับ 16/6 ถัดมาครับซองแดง3งวดหลังสุดเลขวิ่งของอาจารย์เข้าทุกงวดนะครับ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า9นะครับส่วนเลขชุด2ตัวมี91ซึ่งเข้าเป็นคู่โต๊ด ชุด3ตัวผิดไปแต้มเดียวครับของอาจารย์มี791ใครชอบสถิติก็แคปหน้าจอ ไล่เรียงกันดูได้ครับงวดใหม่ ของอาจารย์คือใบฝั่งทางขวามือสุดครับ เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันนะครับ จัดไปครับทุกท่าน16มิถุนายน2565อาจารย์บอกว่าสั่งวิ่ง5ตัวเดียวทุกท่าน สั่งวิ่ง5ตัวเดียวชุด3ตัวก็085กับ095 2ตัวมี058595แล้วก็15ตามนี้ครับใครตามแนวทางของซองแดง แคปหน้าจอด่วนๆครับทุกท่าน ต่อมาครับใบนี้จะเป็นอีกหนึ่งแนวทางของลับเฉพาะสายทหาร ต้องบอกก่อนนะครับว่างวดที่ผ่านมาใบนี้ ผมไม่ได้ลงให้นะครับทุกท่าน ทุกท่านจะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์มี691แล้วก็96ผมเจอมาพร้อมกับงวดใหม่นะครับ16มิถุนายน สายด่วนวงในทุกท่านชุด3ตัว มี359กับ59นะครับอีก2ชุดชุด2ตัวด้านล่าง79กับ51ขอให้โชคดีทุกท่าน ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับรับเฉพาะสายทหาร ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางของศิษย์หลวงพ่อแดง ผมลงให้งวดแรกก็คืองวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับ ของอาจารย์มี02ตรงนี้ทุกท่านเข้า2ตัวล่างตรงๆเป๊ะๆเลย ส่วนข้อมูลชุด3ตัวของอาจารย์ผิดไปแต้มเดียวครับมี962ทุกท่านประมาณนี้ งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวามือครับ 16/6/65 อาจารย์บอกว่าเด่น6รอง4เลขในตารางของอาจารย์ตามที่เห็นทุกท่าน ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ เลขในตารางด้านบนมี2 4ตรงกลาง1 6ข้างล่าง8ตัวเดียว ชุด3ตัวก็4 1 6 8 4 6 2ตัวก็1 6 4 6 1 4 2 4 6 8 6 2ไม่ทันคุณผู้ชมก็หยุดวิดีโอแล้วก็แคปหน้าจอนะครับ ต่อมาครับเลขครบบนแนวทางของแอดอาร์ต งวดที่ผ่านๆมาผมไม่เคยลงให้นะครับวันนี้คุณผู้ชมต้องพิจารณาดูเอา งวดใหม่ของอาจารย์อยู่ด้านล่างสุดทุกท่าน อยู่ในส่วนตรงนี้ครับ16มิถุนายน เลขเด่นของอาจารย์มี203 879 3ตัวก็038กับ398นะครับที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้น แอดอาร์ตครับ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของ นิตยสารครับปริศนาภาพใบแดงทุกท่าน ใครตามแนวทางชุดนี้อยู่มารับไปนะครับขออนุญาตขยายนะครับคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าจะล้นหน้าจอไหมเนาะตามนี้ครับทุกท่าน ก็จะประมาณนี้ครับแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ